พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตร เพื่อเป็นความรู้จงอย่าถือว่าเป็นเครื่องประดับ ถ้าถือว่าเป็นเครื่องประดับแล้วก็พวกเราไม่พ้นจากอบายภูมิแน่ ความรู้ทั้งพระธรรมก็ดีทั้งวินัยก็ดีทั้งสองรายการนี้รู้แล้วจะต้องปฏิบัติให้ได้ ถ้าเราคิดว่าเราไม่มีโอกาสจะปฏิบัติได้ก็เป็นที่น่าเสียใจอย่างยิ่ง ที่บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเกิดขึ้นมาพบพระพุทธศาสนา แต่ถ้าว่าไม่มีโอกาสที่จะเลี่ยงอบายภูมิ